เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยนะครับ หลังจากคามาลา แฮร์ริสได้เปิดตัวทิม วอลซ์ผู้ว่าการรัฐมินนิโซตาวัย 60 ปี เป็นคู่หูในการลงสู้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงปลายปีนี้ก็นำไปสู่คำถามมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างวอลซ์กับจีนทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้วอลซ์มีภูมิหลังที่เกี่ยวข้องกับจีน ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 เป็นต้นมา เคยใช้เป็นสถานที่ฮันนีมูนกับภรรยาด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังทำธุรกิจด้านการศึกษาไปไปมามาระหว่างสหรัฐกับจีนด้วย เขามีความใกล้ชิดกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนตามข้อกล่าวหาของสมาชิกพรรครีพับลิกันจริงหรือไม่ชวนติดตามในทันโลก Offbeat
ไม่กี่ชั่วโมง หลังทิม วอลซ์ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นคู่หูของคามาลา แฮร์ริสลงสู้ศึกเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ บัญชีผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ของนักการเมืองพรรครีพับลิกันก็หยิบสายสัมพันธ์ของวอลซ์กับจีนขึ้นมาโจมตีทันที ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 1989 วอลซ์เป็นบัณฑิตหนุ่มจบใหม่ เขาร่วมโครงการอาสาสมัครของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเดินทางไปสอนประวัติศาสตร์อเมริกันและภาษาอังกฤษที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในมณฑลกวางตุ้งเป็นเวลา1 ปี อีก 10 ปีต่อมาวอลซ์และภรรยาทำธุรกิจนำเด็กอเมริกันมาเรียนภาคฤดูร้อนที่จีน ตลอดหลายปีของการทำธุรกิจดังกล่าว วอลซ์เดินทางมาจีนประมาณ 30 ครั้ง แม้ว่าวอลซ์จะคุ้นเคยกับจีนจากการทำธุรกิจและการเดินทางเข้าออกเป็นว่าเล่น แต่ในฐานะสมาชิกสภาคองเกรส จุดยืนของวอลซ์ต่อจีนกลับไม่เป็นมิตรนัก วอลซ์นั่งเก้าอี้คณะกรรมาธิการสภาคองเกรส เฝ้าสังเกตการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนของรัฐบาลจีนนานกว่า 10 ปี เคยพบกับดาไลลามะ ผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวทิเบต และโจชัว หว่อง แกนนำนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยชาวฮ่องกง นอกจากนี้ยังเคยเชิญลอบซังซังเก ผู้นำรัฐบาลทิเบตพลัดถิ่นในเวลานั้น มาพบกับเด็กนักเรียนมัธยมในรัฐมินนิโซตาด้วย วอลซ์มีจุดยืนสนับสนุนกฎหมายว่าด้วยประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนฮ่องกงเมื่อปี 2019 ในช่วงการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตย จนได้รับการยกย่องจากนักเคลื่อนไหวชาวฮ่องกง นอกจากนี้ยังพูดถึงการปราบปรามผู้ประท้วงบริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปี 1989 ซึ่งเป็นปีที่วอลซ์เดินทางไปสอนที่มณฑลกวางตุ้งอย่างเปิดเผยต่อสาธารณะเสมอ ถึงขั้นเลือกวันที่ 4 มิถุนายนในอีก 5 ปีต่อมาเป็นวันแต่งงานเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าว แม้ว่าวอลซ์จะสนับสนุนการเจรจาและการสร้างความร่วมมือด้านการค้าและการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง แต่จุดยืนด้านสิทธิมนุษยชนของเขายังคงแข็งกร้าวไม่เปลี่ยนแปลง